สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันอังคารที่ 4 สิงหาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามกันค่ะเกี่ยวกับประเด็นของบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะในกลุ่มเทคโนโลยีที่มีคำเสนอซื้อบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นดีลของ
อืม ค่ะ
Microsoft นะคะกับทางด้าน TikTok หรือแม้กระทั่ง Google นะคะกับทางด้านของ ADT ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับบ้านนะคะหรือแม้กระทั่งล่าสุดค่ะ
อืม ค่ะ
Apple เองก็เสนอซื้อนะคะ MobiWave เหมือนกันนะคะที่จะไปขยายเรื่องของการชำระเงินนะคะดังนั้นค่ะในภาพแบบนี้มันก็ส่งผลทำให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนั้นณปัจจุบันเป็นที่น่าจับตาแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเปิดตลาดมาหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีวันนี้ก็มีการปรับตัวดีดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แต่พอพูดถึง TikTok นิดนึง ต้องบอกว่ามีประเด็นระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามาดูการฟากฝั่งยุโรป ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝรั่งเศส อังกฤษหรือว่าเยอรมนีเขาก็บอกว่ายังไม่มีปัญหานะในส่วนของ
ค่ะ
TikTok หรือว่าจะต้องออกมาแบนเหมือนฟากฝั่งของสหรัฐค่ะ
ค่ะนะคะเป็นประเด็นหนึ่งที่เฝ้าติดตามแล้วค่ะเพราะว่าบรรยากาศล่าสุดนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตามองนะคะเพราะว่าเป็นประเด็นที่นายโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานั้นหยิบยกขึ้นมาเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะหลังจากก่อนหน้านี้แบนหัวเว่ยไปแล้วนะคะก็เตรียมแบนแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันของจีนซึ่งจะเริ่มต้นกันที่
อืม ค่ะ
TikTok นะคะแต่ว่าทางด้านของ Microsoft นั้นเสนอมาก่อนนะคะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อซึ่งทางด้านของจีนก็ไม่ยอมนะคะบอกว่าพร้อมที่จะออกมาตรการต่างๆและค่ะตอบโต้และก็ระบุด้วยว่าในกรณีแบบนี้เหมือนกับเป็นการเข้ามาขโมยบริษัทเทคโนโลยีของจีนด้วยนะคะโดยทางด้านของสื่อจีนค่ะออกมาประณามนะคะว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นทำตัวเหมือนเป็นประเทศอันธพาลนะคะโดยที่เป็นบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ China Daily ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์นะคะสื่อของรัฐบาลจีนโดยเป็นการพิมพ์ระบุถึงข้อความว่าจีนจะไม่ยอมให้สหรัฐนั้นขโมยบริษัทเทคโนโลยีของจีนพร้อมจะตอบโต้และพยายามผลักดันให้บริษัท ByteDance ขายธุรกิจ TikTok ในสหรัฐให้กับ Microsoft นะคะโดยระบุว่าจีนนั้นมีความสามารถที่จำกัดในการปกป้องบริษัทเทคโนโลยีของจีนจากการคุกคามโดยบริษัทรายใหญ่ของสหรัฐที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าและมีอิทธิพลต่อชาติพันธมิตรมากกว่าในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะประกาศว่าเขาจะสั่งแบน TikTok โดยอ้างถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะว่า TikTok นั้นอาจจะมีการเก็บเอาข้อมูลของผู้ใช้งานในสหรัฐให้กับรัฐบาลจีนล่าสุดเขาระบุค่ะว่าเขาไม่คัดค้านการที่ Microsoft จะเข้าซื้อกิจการ TikTok ในสหรัฐแต่หากซื้อกิจการแล้วเนี่ยนะคะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 กันยายนนี้ไม่เช่นนั้นเขาก็จะแบนการให้บริการ TikTok ในสหรัฐเช่นเดียวกันละค่ะ ล่าสุดนะคะรัฐบาลของประเทศในยุโรปอย่างฝรั่งเศสเองระบุว่ายังไม่มีแผนที่จะแบนแอปพลิเคชันดังกล่าวเช่นเดียวกับรัฐบาลอังกฤษนะคะนอกเหนือจากนี้ทางด้านของเยอรมนีเองก็ระบุว่าไม่พบสัญญาณที่บ่งชี้ได้ว่า TikTok นั้นมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงและยังไม่มีแผนที่จะสั่งแบนแอปพลิเคชันดังกล่าวด้วยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าพอเทคโนโลยีเข้ามาง่ายขึ้นประชาชนเข้าถึงมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นห่วงในเรื่องของความมั่นคงกันด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องของที่ต้องติดตามกันบนโลกออนไลน์ก็คือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Twitter ค่ะก่อนหน้านี้มีการถูกแฮ็กข้อมูลของบุคคลสำคัญนะคะล่าสุด Twitter ก็บอกว่าเขาอาจจะถูกค่าปรับกันด้วยนะสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะทางด้านของ
ค่ะ
Twitter นะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าบริษัทอาจจะถูกคณะกรรมาธิการการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐสั่งปรับนะคะเป็นเงินประมาณ 150-250 ล้านดอลลาร์ค่ะโทษฐานละเมิดคำสั่งของรัฐบาลใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งานเช่นหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อีเมลผู้ใช้งานได้ให้ไว้กับ Twitter ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มีข้อมูลหลุดรั่วไหลออกไปนำไปใช้ในการส่งโฆษณาให้กับผู้ใช้งานในช่วงปี 2556 ถึง 2562 ซึ่งถือว่าผิดวัตถุประสงค์ในการเก็บข้อมูลค่ะนอกจากนี้ Twitter ยังระบุด้วยนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อาจทำให้ยอดโฆษณาปรับตัวลดลงอย่างมากทั่วโลกพร้อมยังบอกอีกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบริษัทนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าการแพร่ระบาดจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจยาวนานแล้วก็รุนแรงมากน้อยอย่างไรกันบ้างค่ะโดย Twitter ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ที่แฮกเกอร์ก่อเหตุเจาะเข้าบัญชี Twitter ของบุคคลสำคัญหลายรายนั้นอาจทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงแล้วก็ทำให้ยอดผู้ใช้งานหดหายไปค่ะจนทำให้รายได้ลดลงในท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าอาจจะทำให้บริษัทเนี่ยถูกฟ้องร้องทางกฎหมายเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เฝ้าติดตามนะคะ250 ล้านคูณเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบ
อืม
8,000 ล้านบาทนะคะณปัจจุบันวันนี้เงินบาทนั้นแข็งค่าใกล้ๆ31
ค่ะ
บาทคูณแล้วก็ได้สักประมาณ 7,750 ล้านละค่ะพอพูดถึงเงินบาทแข็งค่าเนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้เดี๋ยวแข็งค่าเดี๋ยวอ่อนค่าประเมินสถานการณ์กันไม่ค่อยถูกนะคะพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินด้วยจะเป็นอย่างไรต้องมาประเมินกันละค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของ
อืม ค่ะ
SCBEIC เองนั้นมีการประเมินทิศทางของเงินบาทไทยมีแนวโน้มแข็งค่าจนถึงสิ้นปีนะคะให้กรอบการเคลื่อนไหวเอาไว้ค่ะ30 บาท 50 สตางค์ถึง31 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยมุมมองของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์ปรับประมาณการมุมมองต่อตลาดเงินโดยคาดว่าณสิ้นปี 2563 เงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่านะคะโดยมีกรอบอยู่ที่30 บาท 50 สตางค์ถึง31 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเป็นการประเมินที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะเดิมทีมองว่าอยู่ที่31 บาท 50 ถึง 32 บาท 50 สตางค์นะคะเนื่องจากเงินดอลลาร์นั้นมีแนวโน้มอ่อนค่าเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปี เงินทุนเคลื่อนย้ายมีแนวโน้มไหลเข้าตลาดเกิดใหม่มากขึ้นเงินบาทจะไม่แข็งค่าขึ้นมากเนื่องจากดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยมีแนวโน้มเกินดุลลดลงอย่างมีนัยสำคัญช่วงที่เหลือจากนี้นะคะก็ติดตาม3ปัจจัยหลักค่ะ 1. มาตรการปิดเมืองในหลายประเทศที่อาจจะกลับมาเข้มงวดอีกครั้งหลังการระบาดของโควิด -19 รุนแรงมากขึ้นซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะถัดไป 2. มาตรการสนับสนุนภาครัฐค่ะบางมาตรการกำลังหมดอายุลงนะคะหรือว่าผ่อนคลายในอัตราที่ชะลอลงส่งผลถึงรายได้และการจ้างงานก็ต่ำกว่าปกติ 3 มองไปที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนค่ะที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายภาษีการค้าระหว่างประเทศด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าค่าเงินบาทที่ผันผวนมีผลต่อผู้ส่งออกกันด้วย
ค่ะ
อย่างวันนี้ทางด้านของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือหรือว่าผู้ส่งออกก็บอกว่าการส่งออกของบ้านเราในปีนี้น่าจะติดลบ
ค่ะ
4% แล้วก็ขณะเดียวกันภาครัฐอาจจะต้องมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเพิ่มเติมที่จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะเดี๋ยวคุณหญิงจะพาไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะพูดคุยกันว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่โดดเด่นณปัจจุบันทั้งในตลาดสหรัฐทั้งในตลาดฮ่องกงเปรียบเทียบกันแล้วใครน่าสนใจกว่ากันช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
อืม ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะคะ มองหาช่องทางการลงทุนต่างประเทศกันต่อค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีน่าสนใจนะคะ มีทั้งตลาดของสหรัฐแล้วก็ตลาดของฮ่องกงกันด้วย ความน่าสนใจหรือว่าผลตอบแทนของนักลงทุนที่จะได้รับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะมาจับจังหวะการลงทุนต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจนำโดยกลุ่มของหุ้นเทคโนโลยีค่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันตอนนี้ทางด้านของฮ่องกงเนี่ยเขาก็มีตลาดเกิดใหม่กันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็หุ้นที่น่าสนใจเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ ทั้งสองตลาดจะมีความน่าสนใจกับนักลงทุนอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวค่ำคืนนี้พูดคุยกันนะคะ กับคุณรัศลันธนไพศาลกิจผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่าย Global Investing จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะแน่นอนพอคุยกับคุณเอิร์ธนะคะ เราจะต้องมองหาจังหวะการลงทุนจากต่างประเทศนะคะ
ครับ
ตอนนี้สหรัฐในกลุ่มของเทคโนโลยีเขาก็มีความน่าสนใจ แต่ว่าฮ่องกงเขาก็มีตลาดที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างที่คุณเอิร์ธเคยพูดไปก่อนหน้านี้
ครับ
ความน่าสนใจหรือว่าทั้งสองตลาดมันมีข้อแตกต่างกันยังไงกันบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้ก็เลยอยากจะ นำผมมีนำสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับแล้วก็ทางคุณหญิงได้ดูด้วยว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วในหุ้น tech เนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผลประกอบการเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะที่เป็น tech ยักษ์ใหญ่นะครับถ้าใครได้ติดตามผลประกอบการไม่ว่าจะเป็นบริษัทอย่าง
ค่ะ
Apple นะครับหรือว่าอย่าง Facebook เองนะครับก็ประกาศผลประกอบการออกมาได้ค่อนข้างดีน่าประทับใจเลยคือพูดง่ายๆโควิดเนี่ยกลายเป็นบวกต่อบริษัทเขาอีกคือทำให้คนไปใช้ตัวแอปพลิเคชันเขาเพิ่มขึ้นไปใช้ธุรกิจของเขาเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เองเนี่ยในตัวของ
อืม ค่ะ
ผมอยากจะเล่าอย่างนี้ว่าหุ้น tech เนี่ยเวลาเราพูดถึงหุ้นที่เป็นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรามักจะพูดถึงดัชนี
อืม
NASDAQ 100นะครับดัชนี NASDAQ 100นี่ก็คืออยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐโดยวันนี้ผมนำชาร์ตมาให้ดูก็จะเห็นว่าหุ้นที่เป็นโอ้โห
ค่ะ
top 20เนี่ยมีหุ้นอะไรบ้างเราคุยถึงหุ้น top 5 แล้วกันก็จะมีอย่างตัวแรกก็คืออย่าง Apple ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Amazon Microsoft Facebook แล้วก็ Alphabet หรือว่า Google ที่น่าสนใจก็คือถ้าทุกท่านดูชาร์ตด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าในดัชนี
อืม
NASDAQ 100เนี่ยนะครับ หุ้นเทคโนโลยี 4 ตัว ก็คือ Facebook Apple Amazon แล้วก็ Alphabet หรือ Google เนี่ยนะครับแค่
ค่ะ
4 ตัวนี้ปาเข้าไปถึง 1 ใน 3 ของดัชนี NASDAQ 100 ละคือพูดง่ายๆว่าเขาค่อนข้างใหญ่มากเลยแล้วก็ด้วยความที่ผลประกอบการที่ประกาศออกมาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าคาดก็เลยทำให้ในแง่ของ
อืม ค่ะ
ภาพรวมของตลาดหุ้นของเขาเนี่ยตลาดหุ้น NASDAQ เองหรือว่าดัชนี NASDAQ 100 เองเนี่ยก็ยังปรับตัวขึ้นได้สวนทางกับตลาดหุ้นโลกแล้วก็จริงๆรวมถึงตลาดหุ้นไทยเองด้วยนะครับก็นี่ก็คือความแข็งแกร่งของตลาดหุ้นเขาทีนี้พอพูดถึงเวลาเราคุยกันถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดนักลงทุนอยากจะลงทุนผ่านดัชนีที่เป็น
ค่ะ
อิงกับดัชนีที่เป็นหุ้นเทคเนี่ยเราจะลงทุนยังไงดีนะครับก็อยากจะเรียนว่าวันนี้ก็เลยนำ ETF ตัวหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักก็คือเป็น ETF
ค่ะ
ชื่อว่าตัว QQQ นะครับ ETF ตัวนี้เนี่ยก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันนะครับโดยหุ้นที่ไปลงทุนก็เนี่ยครับคือบางคนบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราไม่อยากจะลงทุนไปในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวใช่ไหมครับอาจจะใช้วิธีในแง่ของการกระจาย
อืม
การลงทุนนะครับไปในหลายๆตัวเพราะฉะนั้นจริงๆการลงทุนใน ETF ที่ชื่อว่า QQQ เนี่ยก็ช่วยให้ท่านลงทุนเนี่ยสามารถกระจายการลงทุนไปในหุ้นเทคที่เป็นชั้นนำของโลกอย่างเนี่ยฮะผมก็นำ
ค่ะ
Top 10 Holding ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ หุ้นเทคที่อยู่ในดัชนี NASDAQ ที่โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งจุดเด่นของหุ้นเทคที่อยู่ในดัชนีนี้เนี่ยก็คือว่าการลงทุนใน ETF เนี่ยก็คือว่า ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย จะค่อนข้างต่ำอย่างตัวนี้ถ้าเราดูจากในรูปจะเห็นคำว่า
อืม
expense ratio เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 0.2% นะครับในขณะที่ถ้าทุกท่านไปดูตัวของ
ค่ะ
AUM หรือว่า Asset Under Management เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อืม
นี่คือ 120,000 ล้าน เหรียญนะครับดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินไทยก็คือพูดง่ายๆ4ล้านล้านบาทคือ Asset Under Management เนี่ยถึง4ล้านล้านบาทเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเขาว่าเอ๊ะทำไมหุ้นเทคเหล่านี้เนี่ยนอกจากผลประกอบการที่ดีที่ทำให้ราคาหุ้นแล้วเนี่ยราคาหุ้นขึ้นแล้วด้วยเนี่ยก็มีเรื่องของที่เราเคยคุยกันนะครับคุณหญิงครับก็คือเป็นเรื่องของแรงซื้อ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
จาก Passive Fund หรือว่า
อื ม
ETF ตัวนี้เนี่ยแหละที่มาช่วยหนุนให้ราคาหุ้นขึ้นได้นะครับทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ทางคุณหญิงพูดในตอนต้นว่าอ้าวแล้วดัชนีหังเส็งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยที่คุณหญิงเกริ่นในตอนต้นว่าตอนนี้เขามีดัชนีหังเส็งที่อิงกับหุ้นเทคโนโลยีแล้วเนี่ยมันน่าสนใจยังไงแล้ว
อืม ค่ะ
ก็มีหุ้นเทคโนโลยีอะไรบ้างที่เป็นส่วนประกอบก็ต้องเรียนว่า อย่างถ้าดูในรูปนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเคยอัปเดตกันไปก่อนหน้าว่าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับแล้วก็โดยดัชนีหังเส็งเองเนี่ยก็ออกดัชนีหังเส็ง
อืม
Tech Index นะครับซึ่งหุ้นแต่ละตัวที่ประกอบในดัชนีนี้ก็เป็นหุ้น
ค่ะ
tech ชั้นนำของโลกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นจีนเนี่ยแหละครับอย่างตัวที่เรารู้จักก็อย่างเช่น Tencent นะครับ Alibaba เหมยต่วนถ้าดูในภาพของ
ค่ะ
Industry เนี่ยนะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยแต่ก็จะมีในบางกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Healthcare แต่ว่าก็ทำธุรกิจเทคโนโลยีคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ธุรกิจดำเนินไปได้ฝ่าโควิดไปได้หรือเขาเรียกกันว่า Health Tech นั่นเองคืออย่างตัว Alibaba Health
อื ม
เป็นต้นหรือว่าอย่างตัว
ค่ะ
PA Good Doctor ตัวนี้ก็คือผิงอัน Good Doctor ที่เขาทำคือพูดง่ายๆเวลาเราพบคุณหมอใช่ไหมครับแล้วก็สามารถพบผ่านแอปพลิเคชันได้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นดัชนีหังเส็ง
ค่ะ
Tech Index ที่ทางคุณหญิงเกริ่นในตอนต้นนี่แหละครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ความน่าสนใจล่ะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง NASDAQ เองหรือว่าฮั่งเส็งเทคเองตอนนี้นักลงทุนเขาจะดูความน่าสนใจหรือว่าเปรียบเทียบกันคือไซส์ของตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วแน่นอนแต่ว่าความน่าสนใจสำหรับการลงทุนมันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไหมคะสำหรับ2ตลาดนี้ค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ เรื่องจุดเด่นเนี่ยผมจะขออนุญาตเทียบให้เห็นในเชิงของ Asset Under Management ในส่วนของ ETF ที่อิงกับ ดัชนีหุ้นเทคเหล่านั้นแล้วกันนะครับนี่ก็จะเห็นภาพขึ้นอย่างเมื่อกี้เราคุยกันว่าตัวของ
ค่ะ
ETF QQQ ที่อิงกับ ดัชนี NASDAQ ใช่ไหมครับที่เป็นหุ้นเทคของอเมริกาเนี่ยโอ้โห
อืม ค่ะ
Asset Under Management เนี่ย4ล้านล้านบาทเลยใช่ไหมครับค่อนข้างใหญ่มากแต่ถ้าเราเทียบกับอีกตัวหนึ่งคือต้องเรียนว่าตัวดัชนีหังเส็งเทคเนี่ยเพิ่งออกไม่นานเพราะฉะนั้นจริงๆ ETF ที่ไปอิงกับดัชนีหังเส็งเทคเนี่ย
อาค่ะ อืม
ยังไม่มีในเร็วๆนี้แต่ผมเชื่อว่าในอีกไม่ช้านะครับก็น่าจะมีตัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ETF ที่อิงนั้นตอนนี้ผมเลยยกตัว ETF ที่อิงกับหุ้นจีนที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่อาจจะคล้ายคลึงกันเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักชื่อก็จะคล้ายๆกับตัวแรกครับตัวแรกที่เป็นอิงหุ้นเทคของอเมริกาชื่อ
ค่ะ
QQQ ใช่ไหมครับตัวนี้หุ้นเทคของจีนจะชื่อว่า
ค่ะ
CQQQ ตัวนี้เนี่ยจะอิงกับหุ้นเทคโนโลยีของจีนครับเนี่ยก็ถ้าดูจากใน
โอ้เหมือนกัน <chuckles> ค่ะ
list ก็จะเห็นตัว
ค่ะ
Tencent เหมยต่วนใช่ไหมครับไปตู้นะครับ
อืม ค่ะ
NetEase ที่ทุกท่านรู้จักดี Tencent Music นี่ครับจุดที่ต่างที่เมื่อกี้คุณหญิงถามผมก็คือว่าถ้าเราไปดู AUM หรือ Asset Under Management ของตัวนี้อยู่ที่
อืม ค่ะ
800 ล้านเหรียญ
อืม
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 300,000 ถึง 400,000 ล้านบาทจะเห็นว่าไซส์เนี่ย
อ๋อ
เล็กกว่ายังเล็กกว่ายังเล็กกว่าแต่จริงๆคือใหญ่มากแล้วนะคือใหญ่มากเลยนะแต่ถ้าเทียบกับหุ้น
ยังเล็กอยู่ค่ะ อา ค่ะ
tech ของอเมริกาก็จะเห็นถึงความใหญ่ว่าโอ้โหอเมริกา tech อเมริกาเขายังใหญ่กว่าจีนค่อนข้างเยอะแต่ว่าเกิดคนอาจจะมองในมุมว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเราเชื่อว่าจีนเองเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกได้ในไม่ช้าซึ่งจะขึ้นมาทัดเทียมกับอเมริกาในอนาคตเนี่ยนะครับการลงทุนในบริษัทต่างๆที่จดอยู่ในตลาดหุ้นจีนเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งถ้าเรามองยาวๆว่าเขาอาจจะโตขึ้นมาเทียบเคียงได้เพราะฉะนั้นจริงๆการลงทุนใน
ค่ะ
CQQQ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะลองพิจารณาดูในแง่การลงทุนเพราะว่า
อืม
ในแง่ของการกระจายการลงทุนแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันกระจายไปยังหุ้นหลายๆตัวตัวนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับทีนี้มีประเด็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของหุ้นเทคเนี่ยเราจะเห็นว่าล่าสุดมีข่าวใช่ไหมครับคุณหญิงว่าทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Microsoft นะครับเขาก็ที่เป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เหมือนกันเขาก็จะไปซื้อ มีข่าวว่าจะไปบิดไปซื้อบริษัทที่ชื่อว่า TikTok ที่เป็นบริษัทจีนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คุณทรัมป์ก็โอ้ให้ข่าวแบบโอ้เขาเรียกว่า favor กับทางบริษัทใช่ไหม
เขาจะแบนนะเขาไม่เอานะ ค่ะ <laughs> อันนี้มันจะมีผลไหมคะคุณเอิร์ธคะ
<laughs> ครับจริงๆผมคิดว่า
ค่ะ
จริงๆคุณทรัมป์เนี่ยเขาค่อนข้าง favor ไปทางบริษัท Microsoft อยู่แล้วคือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าดีลเนี้ยถ้า
อืม
Microsoft คือพูดง่ายๆถ้าดีล
ค่ะ
TikTok ในการขายกิจการใน US เนี่ย จบได้ภายในวันที่15กันยาเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็โอเคก็จบ ending ไปแต่ถ้าไม่จบเนี่ยคุณทรัมป์ก็บอกว่าเขาจะแบน
อืม
TikTok ละจริงๆก็คือไม่ง่ายเหมือนกดดันอ้อมๆแหละก็คือจริงๆถ้าดีลนี้เกิดจะเห็นว่าในคืนวันอังคารเนี่ยนะครับคืนโทษนะในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าหุ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Microsoft เนี่ยตอบรับในเชิงบวก คือบวกไป 5% กว่าเพราะผมคิดว่ามุมนึงเนี่ยคนก็อาจจะตีความนักลงทุนอาจจะไปตีความว่า
อืม ค่ะ
Microsoft เองถ้าซื้อกิจการ TikTok สำเร็จเนี่ยครับ ในส่วนของรายได้ที่มาจากธุรกิจการโฆษณาเนี่ยจะช่วยให้ฐานรายได้เขาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเขาจะมีฐานรายได้จากตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและก็น่าติดตามเลยทีเดียว
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะขออนุญา
อืม ค่ะ
ตคุณหญิงนิดนึงว่าประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับพอดีตอนนี้ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเรานะครับก็ฉลองครบรอบ1ปีนะครับบริการลงทุนต่างประเทศนะครับของทีม
ได้เลยค่ะ อืม
BLS Global Investing ก็เลย
ค่ะ
มีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำทั้งจริงทั้งลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้มีบัญชีถ้าเกิดสามารถเปิดบัญชีนะครับกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็มีปริมาณซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศเนี่ย2ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับในช่วงเนี่ยเดือนนี้เนี่ยครับ3-31
ค่ะ
สิงหาเนี่ยนะครับก็จะรับฟรีไปเลยบัตร Starbucks e คูปองนะครับก็1ท่านต่อ1สิทธิ์เท่านั้นเองนะครับก็
ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับเราไม่ได้มีกันบ่อยๆก็เรียนเชิญครับผมคิดว่าโอกาสในการลงทุนต่างประเทศก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับก็จริงๆอย่าง Starbucks เองเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะเป็นหุ้นที่เป็น
ค่ะ ที่คุณเอิร์ธพูดบ่อยๆนะ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เลยค่ะคุณเอิร์ธขาวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าการลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจใครที่ยังไม่มีพอร์ตหรือว่าจะไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นลงทุนยังไงก็ไปที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้เพราะว่าตอนนี้ครบรอบ1ปีก็อย่างที่คุณเอิร์ธบอกว่ามีในส่วนของความพิเศษมากมายสำหรับคนที่จะไปเปิดพอร์ตกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ติดตามภาวะการลงทุนตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าปรับบวกขึ้นมาได้ตามทิศทางตลาดภูมิภาคนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ยังคงจับตาในเรื่องของสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่เกิดขึ้นแล้วก็การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้มูลค่าการซื้อขายนะคะก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ อาใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
55,000 ล้านบาทค่ะหุ้นไทยวันนี้ปิดกันไปนะคะ 1,330.81 จุดบวกขึ้นมาได้ 9.58 จุดคิดเป็นมูลค่าการซื้อขาย 55,135.61 ล้านบาทนักวิเคราะห์มีการเปิดเผยค่ะหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวขึ้นสอดรับกับตลาดหุ้นในภูมิภาคซึ่งมีการคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจากฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐประกอบกับตอนนี้นะสหรัฐยังคงเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจะช่วยสภาพคล่องของระบบได้แต่ขณะเดียวกันยังคงจับตานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนวันนี้มีกองทุนกับบัญชีหลักทรัพย์นะคะที่มีการซื้อเข้ามาต่างประเทศขายออกไป 1,823 ล้านบาทค่ะรายย่อยบ้านเราก็ขายออกไปเช่นเดียวกัน 1,012 ล้านบาทพรุ่งนี้จับตานะคะว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินทิศทางอัตราดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรแต่นักวิเคราะห์ก็บอกว่าพรุ่งนี้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยน่าจะปรับเป็นบวกได้ค่ะมองแนวรับ 1,315 จุดส่วนแนวต้าน 1,340 จุดค่ะวันนี้ 5 หลักทรัพย์ที่มีการปรับตัวขึ้นมาเดลต้าปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงนะคะ 7.72% ค่ะ
ส่วนบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นโซนเอเชียนะคะก็ต้องยอมรับว่าคล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยแหละค่ะเปิดนำมาก่อนนะคะได้รับปัจจัยหนุนจากทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งในขณะเดียวกันค่ะวันนี้ก็มีการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะของฝากฝั่งญี่ปุ่นที่ออกมาค่อนข้างดีด้วยก็เลยส่งผลทำให้ญี่ปุ่นสามารถบวกได้ต่อนะคะในขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนก็เริ่มมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นอย่างตลาดหุ้นจีนเองก็มีคำสั่งซื้อเข้าไปในหุ้นกลุ่มธนาคารหลังจากที่ธนาคารกลางจีนนั้นผ่อนคลายข้อกำหนดในการบริหารจัดการสินทรัพย์ของสถาบันการเงินนะคะซึ่งบรรยากาศการซื้อขายก็ดูค่อนข้างสดใสส่วนทิศทางของเงินบาทในวันนี้นะคะต้องยอมรับว่าเงินบาทเนี่ยขยับแข็งค่านะคะจากช่วงเช้าที่ผ่านมาปิดตลาดที่31บาท9สตางค์นะคะประเมินกันไว้ค่ะว่าแนวโน้มวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องรอติดตามการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะมองเอาไว้ที่31บาทถึง31บาท15สตางค์ค่ะ
มาต่อกันที่ในส่วนของสหรัฐกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เปิดตลาดมาสหรัฐค่อนข้างที่จะสดใสนะคะ สอดรับกับที่เมื่อวานนี้เขามีการเปิดเผยตัวเลขที่ต้องบอกว่าดีขึ้นในรอบ 4 เดือนนะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ของเขาปรับตัวดีขึ้นหลังจากมีการปรับตัวย่อลงไปติดต่อกัน 4 เดือน ขณะที่ผลผลิตภาคอุปทานของสหรัฐก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกัน ส่วนทางกับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ของสหรัฐนะคะ ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เขามีผู้ติดเชื้อกันไปประมาณ 4.86 ล้านรายแล้วค่ะ
ค่ะนะคะส่วนทางด้านของตลาดหุ้นนะคะในโซนยุโรปค่ำคืนวันนี้นะคะก็อาจจะต้องติดตามแล้วค่ะผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะที่ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างอ่อนแรงนะคะสลับกับตัวเลขเศรษฐกิจของหลายๆประเทศที่มีทั้งฟื้นตัวแล้วก็อ่อนตัวลงไปค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะมองหาช่องทางหรือว่าทางเลือกการลงทุนหรือว่าอาจจะหาความรู้เพิ่มเติมยามภาวะผันผวนแบบนี้จะเลือกผลิตภัณฑ์การเงินการลงทุนได้อย่างไรกันบ้างนะคะสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
7-9 สิงหาคม มหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ปีนี้จัดที่เดิมค่ะ MCC Hall The Mall โคราช ซึ่งมีแพลตฟอร์มออนไลน์กันด้วยนะคะ ที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะ www.moneyexpoonline.com วันนี้นะคะมาดูกันสักนิดหนึ่งโปรโมชั่นจากธกส.ค่ะ สลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนออม 20 ลุ้นหยิบ 2 ล้าน ฝากขั้นต่ำ 20 บาท สูงสุดไม่จำกัดนะคะ ลุ้นรับรางวัลที่1เนี่ยได้ถึง 2 ล้าน แล้วก็ 2,000 บาทในงวดแรกค่ะ ออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของเดือน อัตราดอกเบี้ยนะคะ จะได้รับหน่วยละ 0.20 บาทค่ะ หรือว่าคิดเป็นประมาณ 0.50% ต่อปี ผู้ฝากสามารถไถ่ถอนสลากได้เมื่อครบ 2 ปีเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมไปกันนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชนะคะในปีนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ 7-9 สิงหาคมค่ะหลายๆคนอยากจะออมอยากจะลงทุนอยากจะทำประกันชีวิตอยากจะซื้อบ้านใหม่มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษเต็มครบภายในงานนะคะแล้วพบกันที่เดอะมอลล์โคราชนะคะส่วนรายการของเราในวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
4 ทุ่มเป็นต้นไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ